และที่สำคัญค่ะ วันนี้ค่ะครูกระแตมาจาก การที่เป็นลูกจ้างพนักงานกินเงินเดือนมาคนเดียวนะคะลาออกจากพนักงานประจำแล้วก็มาทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะมาคนเดียวแต่วันนี้ค่ะอยู่ได้ด้วยพลังทีมด้วยระบบอัตโนมัติค่ะจงมั่นใจค่ะว่าวันนี้ศรัทธามากเรามีแม่ทัพแม่ทีมเรามีเขาเรียกว่าหุ้นส่วนรายใหญ่เราไม่แบ่งแยกสายงานเรียนรู้ออนไลน์ทั้งระบบด้วยกันค่ะเวลาใครไลฟ์สดเราก็ไปเป็นพลังทีมพลังแชร์ซึ่งกันและกันใครได้ผลลัพธ์อะไรก็มาแบ่งปันซึ่งกันและกันค่ะมาช่วยให้ทุกธุรกิจของทุกคนเติบโตไปด้วยกันถ้าใครค่ะอยากได้ธุรกิจที่เป็นธุรกิจสีขาวเป็นธุรกิจที่ อบอุ่นเป็นธุรกิจที่ทุกคนก็สามารถเติบโตมาก่อนมาหลังก็สามารถ เจริญรุ่งเรืองเติบโตจะแซงรายได้กันก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะที่นี่ให้ความเป็นเจ้าของเป็นธุรกิจของคุณเองได้ค่ะ และก็มีวิธีการให้หลากหลายมากๆค่ะขอให้คุณลงมือทำ และอะไรอีกอย่างหนึ่งคะ วันนี้ค่ะถ้าคุณนะคะอยากจะเสริมสร้าง ความแข็งแรงในการทำออนไลน์ ตรงตัดสินใจค่ะเลือกชีวิต ตรงตัดสินใจเลือกชีวิตที่มันใช่สำหรับตัวคุณเองนะคะเลือกเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะอยากจะทำออนไลน์แล้วโอ้คนทำเยอะมากเลยคนทำเยอะมากเลยจะทำได้ไหมทำได้ค่ะขอให้ตัดสินใจมาก่อนมาหลังหรือ อะไรคะไม่มีเวลาขอให้คุณตัดสินใจค่ะทุกอย่างมันจะจัดสรรให้เราเองค่ะขอให้ตัดสินใจว่าวันนี้ค่ะคุณทำออนไลน์ได้แล้วมีวิธีการที่จะมาทำออนไลน์ ถ้ายังสงสัยถามครูกระแตมาได้เลยค่ะถามวิสตอมครูเดือนถามน้องลุงได้เลยค่ะถามทุกคนในแม่มดออนไลน์ได้เลยว่าเฮ้ยวันนี้ค่ะในในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มันมีรายได้ได้จริงไหมผลลัพธ์จริงไหมอ่ะถ้าคุณอ่ะอยากจะได้ยินจากปากอยากต้องการ ความเชื่อมั่นจากคนอื่นถามได้ทุกคนเลยค่ะแล้วสรุปแล้วค่ะใครเป็นคนตัดสินใจค่ะตัวคุณเองค่ะจงศรัทธาในตัวคุณเองเลยว่าเฮ้ยคนอื่นทำได้ตัวคุณก็ทำได้ค่ะทุกคนนะคะเกิดมา มีสามมีทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะความคิดเหมือนกัน มีความคิดเหมือนกันคิดให้ได้เลยค่ะว่าวันนี้ค่ะออนไลน์เนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้งานประจำก็คืองานประจำการทำธุรกิจอยู่แล้วก็เป็นธุรกิจที่คุณมีรายได้อยู่แล้วจะเพิ่มอีกช่องทางดีไหม ถ้าคุณมีโอกาส จงตัดสินใจถ้าคุณยังไม่มีโอกาสก็จงตัดสินใจสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะคะเดี๋ยวครูกระแตจะจบไลฟ์สดนี้ไปนะคะฝากทุกคนนะคะติดตามซึ่งกันและกัน กดติดตามทักถามซึ่งกันและกันได้เลยนะคะถ้าถามแม่มดออนไลน์หรือใครที่มาย้อนไลฟ์สดนี้ค่ะก็ถามมาที่ครูกระแตได้เลย ถามกันมาได้เลยค่ะว่า ครูคะอยากจะร่วมทำธุรกิจ หนูมีทุนเท่านี้ ถ้าใครมีทุนนะคะ มันจะเป็นทางลัดมากๆเลยค่ะ ทักมาได้เลยค่ะ ถ้ามีทุนเหมือนครูกระแตที่ เริ่มต้นจากกาแฟหนึ่งลังโกโก้หนึ่งลังนะคะ ที่ใช้บัตรเครดิตนะ ใช้กู้ธนาคารมานะคะ สองหมื่นกับเจ็ดร้อยห้าสิบ กาแฟหนึ่งลังโกโก้หนึ่งลัง ก็เข้าสู่โปรเจกต์ เค พี ไอ ไปเรียนในกลุ่มเรียนรายรับ ได้รหัสนักธุรกิจสะสมได้ขยายธุรกิจออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยค่ะ หรือจะเข้ามานะคะ ด้วยกาแฟหนึ่งลังไปเรียนอยู่ในห้องฝ่ายตัวแทนก็สามารถทำได้ หรือจะทำนอกระบบก็ทักครูกระแตมาได้ค่ะ ครูหนูยังไม่มีทุนจริงๆค่ะ ก็เรื่องของการทำอะไรคะ สร้างกำไรขายปลีกอยู่ที่คุณนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจคิดเองเออเองนะคะ มาปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำเลือกได้นะคะว่าคุณจะใช้ไซส์ไหนนะคะ แต่แนะนำเลยค่ะ คนที่เขาบอกว่าไม่มีเงิน ไม่มีเงินไม่มีจริง ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นค่ะ ทุกคนเกิดมาพร้อม ที่จะสร้างรายได้มีเงินค่ะ แต่คุณจะพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือเปล่า คุณจะตอกย้ำว่าเป็นคนไม่มีเงิน เป็นคนไม่มีคุณภาพหรือเปล่า แต่แนะนำนะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ พลิกเลยค่ะ เขาเรียกว่าพลิกชีวิตตัวเองให้ได้ด้วยการ เปล่งวาจากับตัวเอง สร้างความคิดในหัวของตัวเองให้ได้ว่า เราค่ะมีความสามารถในการผลิตเงินในมือถือได้แบบไร้ขีดจำกัด ทักมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หรือทัก inbox หรือติดตามครูกระแตทุกช่องทางไปดูได้เลยค่ะว่าเฮ้ยพร้อมที่จะร่วมโปรเจกต์ เค บี ไอ Thailand ด้วยกันไหม หรือใครที่เป็นสว สวออนไลน์สามารถ เรียนออนไลน์กับครูกระแตได้แบบง่ายๆ สอนฟรีนะคะ สร้างธุรกิจแบบง่ายๆค่ะ และยินดีทุกคนนะคะที่